นะครับเตรียมความพร้อม สำหรับการหว่านแห บัตรแพงครับ หนึ่งพัน บาททุกที่นั่ง รอชมรอติดตามกันนะครับ ว่าจะได้ปลา กี่โลครับ แหขึ้นศอกครับ ไปครับสามสอง ไป โอ้ โยกครับมีโยก วันนี้น้ำ ไม่ลึกครับสองเมตร พอดี ไปพื้นต่อไป พื้นที่สองครับ พร้อมครับ แหขึ้นศอก ไปเรื่อยๆครับไม่รีบ พื้นที่สอง กำลังจะไปสามสองหนึ่ง ไปครับ
ปลาจีนน้อยติ ก็พอรู้ว่าใครเอาพลังงาน
สาว สาวครับ มาดูกันครับ ว่าจะมีตัวปลาให้ชมไหมครับ ผืนแรกแหแรก มาครับ มาครับตัวแรกแหกหมาน มีตัวสองครับ สองตัว ปลานิลครับไซส์สวย เจ็ดแปดขีด
ไม่ได้ชั่งนะครับ เดาเอา
ชมกันครับแหสองครับ
ประมาณ
เจ็ดเซนสิบสองศอก มามาแล้วอ้าวมาแล้วครับหนึ่งตัวสองตัว เป็นปลาจีนไซส์ ห้าขีด
ไซมินิ
ไซส์มินิ ไซส์ห้าขีดครับมาครับ จะได้ สักกี่ตัวกันแหนี้ครับมาดูกันครับโอ้โห มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วโอ้โห หกเจ็ดตัว